ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DARKZESTERz Channel นะครับ เอ่อวันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับกับเกม Green Hell นะครับ ซึ่ง ผมได้เซฟไว้ตอนนี้ที่ผมประสาทหลอนนะครับ ผมต้อง หาวิธีเอาตัวรอดก่อน ผมต้องหาอะไรมาทำให้สุขภาพจิตผมเพิ่มขึ้นนะทุกคน ผมจะได้ไม่หลอน แต่ตอนเนี้ยผมดูทรงแล้ว ยังไงก็น่าจะหลอนนะเนาะ ไม่น่ารอดวะเห็ดนี่ก็เผาไม่ได้นะครับ หิวน้ำหิวอาหาร โอ้โหเรียบร้อยมาแล้ว เหมือนเดิมเป๊ะ เออ ผมหาวิธีก่อน เอ่อทุกคนครับ ตอนนี้คือ ผมก็ทำการเริ่มเกมใหม่เรียบร้อยนะ เพราะว่าเราเล่นต่อไม่ได้จริงๆนะครับ สุขภาพจิตเราก็ ไม่มีอาหารก็ไม่มีเลือดก็น้อยมากนะครับ คือเราเดินนิดเดียวเราก็ประสาทหลอนตายนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเราเล่นไม่ได้เลย ผมก็เลยตัดสินใจที่จะ เริ่มเกมใหม่นะครับ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วย อี พี แรกก็ไม่รอดเลยนะ แต่ว่า อี พี นี้เดี๋ยวเราจะพยายาม เอาตัวรอดให้ได้ แต่ก่อนอื่นผมต้องสำรวจพื้นที่ก่อน ผมหวังว่าคลิปนี้ผมจะรอดมีชีวิตนะ ผมจะไม่เป็นแบบคลิปที่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมีหมู มีคาปิบาร่า มีนกแก้ว โอ้โห มีแม่น้ำ โอ้ย สวยมากนะครับ ตรงนี้สวยมาก เดี๋ยวกูทำปกคลิปแม่งเลย <laughs> มีนกแก้ว มี พืชต่างๆนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องหาหินมาทำมีดกัน เดี๋ยวจะได้ตัดไม้ ผมจะทำที่พักไว้ตรงนี้แล้วกัน หรือว่าลง เอ้ย ผมว่าผมไปทำตรงนู้นดีกว่า ข้างล่างน่าจะดีกว่านะครับ อุ้ย หมู ตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารนี่ผมไม่ห่วงละ ที่ผมเป็นห่วงตอนนี้คือ เราจะหาที่พงที่พัก เราต้องรีบสร้างที่พักก่อน เก็บเชือกอะเชือกจำเป็นนะครับ อ่า เจอหินแล้ว เจอหินแล้ว โอ้โห หวังว่า อี พี นี้ผมคงจะมีชีวิตรอด <laughs> โอ้โห คือมันเล่นต่อไม่ได้จริงๆนะฮะ ผมก็เลย จำเป็นจะต้อง ทำการ เริ่มเกมใหม่เลยนะครับ ถ้าฝืนเล่นอย่างนั้น ยังไงก็ไม่มีทางรอด <laughs> เฮ้ยอืม ตอนนี้แม่งมีสัตว์ดุร้ายปะวะ ผมกลัวมันจะมีเสือในประเด็น ได้ยินจากเสียงละ เฮ้ยเจอถั่วเจอถั่ว ของดีนะครับอันนี้ของดีผมจำได้นะครับ อันนี้นี่แบบคือถ้าเอาไปกินนี่แบบ สารอาหารขึ้นเยอะมากของดีของดีด้วย กลายเป็นกิ่งไม้เดี๋ยวผมจะทำที่พักแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเป็นที่พักเล็กๆก่อนนะผมจะไม่ทำใหญ่เหมือน อี พี ที่แล้วนะเพราะว่า มันค่อนข้างสิ้นเปลืองทรัพยากรนะครับเชือกเราหาก็ยาก ก็มีกล้วยด้วยเฮ้ยเฟี้ยวเลยตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาทำเลสร้างบ้านเนี่ย ปั๊บ ผมจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับผมจะใช้ตรงนี้สร้างบ้านแล้วผมจะทำให้มันโล่งเลยนะ แต่ ต้องสร้างไอ้นี่ก่อน สร้างบ้านสร้างบ้านผมจะทำอย่างนี้นะผมจะไม่ทำแบบ ใหญ่ <laughs> นี่นี่นี่ผมจะหันข้างๆเอาแล้วกัน โอเค แล้วไม้ที่เราตัดอยู่ตรงนี้ใกล้ๆนี่ไง เลยแล้วก็มาเอาไม้ที่เราตัด ไปใส่ครับ อุ้ยตะขาบตะขาบตะขาบ อยู่ไหนอะ ไอ้เหี้ย ไม่รู้วิธีทำเสาบ้านอีก แต่ว่าตอนนี้ไฟก็เอ้ยไม่ใช่ไฟดิฝน ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วเอาเป็นว่าเรา เราน่าจะจุดไฟได้เพราะฉะนั้น เราค่อยหาวิธีสร้างบ้านแล้วกัน <laughs> อ่าตอนนี้เรา โอเคทุกอย่างอยู่ในระดับที่ ไม่ได้แย่เกินไปนะครับ ผมจะล่าอาหารไว้เลยหนอนคาปิบาร่าอุ้ย อุ้ยมีรังผึ้งด้วยนี่ แต่ผมจะวิ่งตาม ผมจะแกะรอยมันไป เฮ้ยเพลงเพลงอันนี้ขึ้นได้ไง อ้าว อ้าว อ้าวเฮียหาย เราต้องใส่เชื้อไฟ มาแล้วแสงสว่าง <coughs> อุ้ยรีบจุดรีบจุดรีบจุดเออ กูรอดละกูมีอาหารกินละ เราจะเริ่มจากการเอาปูไปย่างก่อน หอยทากละ <laughs> เอ่อผมจะเก็บเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยนะทุกคน เฮ้ยปูผมน่าจะไหม้แล้วมั้งล่ะลืมไปเลย กลับไปดูปูก่อนกลับไปดูปูก่อน เฮ้ย กูลืมไฟดับ สุกแล้วกิน เอ้ยกินหอยทากได้ อันนี้ยังไม่สุกนะครับ เอ่อวิธีการสร้าง เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงทุกคน เราสามารถสร้างได้แล้วเออเฮียกูสร้างได้แล้วกูทำเลย กูจะได้ปลอดภัย ไฟกูจะได้ไม่ดับ พอก่อนพอก่อนพอก่อน อุ้ยดีใจดีใจดีใจ ผมสามารถทำหลังคาได้แล้วเว้ยไม่รู้อยู่ดีมันก็ได้นะครับผมผมแค่แบบ ทำที่เก็บฟืนเฉยๆมันก็ได้ หรือมันน่าจะปลดล็อกหรือเปล่า แต่ตอนนี้คือผมผมรู้แล้วล่ะว่าเราน่าจะรอดแล้วเพราะเรา สามารถจุดไฟได้แม้กระทั่งตอนฝนตกแล้ว <coughs> เราต้องการไขมันเราต้องกินเนื้อสัตว์อะทุกคน แต่เราล่าไม่ได้เลยเว้ย ขอร้องนะเข้าหัวเข้าหัวเออเข้าหัว เหมือนมันจะวิ่งไม่ได้เราจะ ซ้ำเลย ต้องใช้มีด เราจะคราฟมีด เหมือนคาปิบาร่าตัวนี้มันจะบั๊กนะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของเราแล้วทุกคน <laughs> ในการที่เราจะมีอาหารกิน ขออนุญาตกินคาปิบาร่าเลยแล้วกัน <laughs> อ๋อแสดงว่าที่ผมปาไปสองรอบที่แล้วคือผมปาไม่โดนหัวเหรอ คือเราต้องปาให้โดนหัวนะครับทุกคน ตอนนี้ขออนุญาตนอนให้มันเช้าก่อนเนาะ <coughs> อุ้ยผมเป็นไข้เฮ้ย ต้องแก้ไข้ยังไง
Just shut up.
Yes shut up ต้องแก้ไข้ยังไงวะ ไม่มียาซะด้วย มันฟันต่อไม้ได้ปะ ขออนุญาตลอง อุ้ยฟันได้สวย ถ้าฟันต่อได้อย่างนี้ก็ สบายโอ้ย โอ้โอ้โอ้สุขภาพจิตลด สุขภาพจิตเราลดเพราะว่าเราไม่มีคาร์โบไฮเดรตโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วความบันเทิงมาแล้ว และนี่ก็คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผมเองนะครับทุกคน ผมเผลอไปบันทึกเกมโดยที่ลืมคิดไปว่า ตอนนี้เลือดกับสุขภาพจิตเราน้อยมากนะครับ ซึ่งถ้าเราตาย เราไม่มีโอกาสรอดอยู่แล้ว มันจะเป็นเหมือน อี พี หนึ่งเลยนะครับ ที่เราเกิดมาแล้วก็ตาย เกิดมาแล้วก็ตาย ถือว่าผมผิดพลาดอีกแล้ว แต่ว่าเราเป็นแผลเราไม่มียา ผมน่าจะไม่รอดแล้วทุกคน ทุกคนนะ มาดิ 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 เออ ไม่ทราบชื่อนะทุกคน เพื่อกูตาย แล้วผมก็ได้ตายวนลูปอยู่อย่างนั้นอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงเลยนะครับ คือผมพยายามทำทุกวิถีทางให้เรารอดแล้วนะครับ วิ่งไปซ้ายมั่งไปขวามั่งนะครับ ขึ้นเขาลงน้ำเพื่อจะหาอะไรสักอย่างมากินเพื่อให้มันได้คาร์โบไฮเดรตเพิ่มขึ้นแล้วเราก็จะไม่ประสาทหลอนแต่ก็ไม่รอดครับทุกคน ก็เลยกลายเป็นว่าผมพยายามไปโอ้โหประมาณเกือบชั่วโมงนี่ก็คือไม่มีโอกาสรอดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าถ้างั้น คลิปนี้ก็คงจะต้องจบอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ไม่รอดอีกแล้ว <laughs> คลิปนี้เราคลิปนี้เราคือเราไม่รอดอีกแล้วนะครับ เราไม่รอดมาสอง อี พี แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขอไปแก้มือใน อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับทุกคน ไป ก็นั่นแหละครับทุกคน ก็ตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับ ผมไม่รอดอีกแล้วอ่ะ คือแบบโหทำเลที่ตั้งเราดีมาก อาหงอาหารเราครบเลย แต่เราหาไขมันไม่ได้ แล้วก็เราติด เหมือนเราจะเป็นไข้นะครับ เป็นไข้แล้วก็แบบ ประสาทหลอนอ่ะ เออ แล้วคือแบบเดินนิดหน่อยตาย เดินนิดหน่อยตาย คือเราทำอะไรไม่ได้เลยนะ ผมก็ <laughs> กลายเป็นว่าการเอาชีวิตรอดครั้งที่สองผมก็ล้มเหลวนะครับ แล้วผมก็เลย เดี๋ยวจะมาเริ่มใหม่นะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอติดตามใน อี พี ต่อไปแล้วกันครับ ตอนนี้ผมก็ได้สุ่มเกิดมาแล้วนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เรารอดู อี พี หน้าครับ เข้ามา สำรวจคร่าวๆก่อนผมขออนุญาตไปทำการบ้านแบบ มาก่อนนะคือแบบไอ้เหี้ยเล่นสองรอบไม่รอดสองรอบเลยนะครับ เฮ้ย แต่ว่า โอเคนะครับเหมือนเราจะเจออารยธรรม อารยธรรมแถวนี้นะครับซึ่งค่อนข้างดีนะครับมีทรัพยากรมีสมุนไพรมี มียาด้วยอุ้ยลังมดลังมดไอ้เชี่ยกูยังพูดไม่เสร็จ มียานะครับโอ้โอเคเลยนะครับมีผ้าพันแผลอะไร ให้ เยอะแยะเลย ก็เป็นว่าเดี๋ยวทุกคนรอติดตาม อี พี ต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับไปแล้วครับ